เกม PEAK ที่เป็นเกมแนว CO-OP ที่น่าสนใจมากๆทำให้เราและเพื่อนๆมีโอกาสได้ร่วมกันเข้าสู่การปีนภูเขาสูงและบริหารทรัพยากรที่มีอยู่บนภูเขาในเกมจะมีไบโอมหลายๆชนิดที่มีอุปสรรคและศัตรูต่างๆที่ต้องการให้เราได้รู้จักและจัดการอย่างเหมาะสม เกม PEAK มีกราฟิกแบบการ์ตูนน่ารักน่ารักแต่ก็ไม่ละเลยความยากและความตลกร้ายที่เป็นส่วนหนึ่งของเกมค่ายนี้ล่าสุดเกมก็ได้ปล่อยอัปเดตใหญ่ซึ่งมีการเพิ่มไบโอมใหม่ที่ชื่อว่า ROOT ซึ่งเป็นไบโอมป่าแดงที่เต็มไปด้วยเห็ดและต้นไม้ที่มาทดแทนไบโอมทรอพิกส์ที่เก่าๆแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับชุดใหม่ๆของเข็มกลัดและการปรับปรุงระบบทำอาหารทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องที่มีความสนุกมากขึ้น โดยไอเทมที่กินไม่ได้จะมีปฏิกิริยาตามแต่ละชนิดและสามารถใช้ในการทำอาหารได้อย่างลงตัวยิ่งเพิ่มความสนุกและความยากของเกม และยังมีศัตรูใหม่ที่น่ากลัวอีกด้วยซึ่งคือศัตรูซอมบี้เห็ดที่มีความสามารถในการสิงร่างของเพื่อนๆที่ตายไปแล้วทำให้เราเผชิญกับความต้องการตัดสินใจและการตัดสินใจที่ยากลำบาก อัปเดตนี้ทำให้เกม PEAK มีความสนุกและความยากที่เพิ่มขึ้นอย่างมากถ้าคุณสนใจและอยากลองเล่นคุณสามารถเข้าไปในเกมได้เลยที่หน้าร้านค้า Steam ที่มีราคาปกติคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทแต่ตอนนี้กำลังมีส่วนลดเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น เกม PEAK มีความสนุกและความตลกร้ายที่เป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดคุณจะเห็นว่าการเล่นเกมแนว CO-OP มีความสนุกและความเป็นทีมที่แท้จริงลองเข้าไปเล่นกันเถอะคุณจะไม่เสียดายเลยนะ